คุณผู้ฟังเคยไหมคะสี่ทุ่มครึ่งนอนบนเตียงแล้ว คุณบอกตัวเองว่าอีก สิบ นาทีนะ แล้วจะปิดโทรศัพท์นอน แต่พอเลื่อนดูไลน์กลุ่มครอบครัว ดูข่าว ดูคลิปหลาน พอรู้ตัวอีกที เที่ยงคืนกว่าเข้าไปแล้ว แล้วพอตื่นเช้าก็รู้สึกเหมือนไม่ได้พักเลย แล้วสงสัยไหมคะ ว่าทำไมยิ่งอยากนอน ยิ่งหยิบมือถือขึ้นมาดู แล้วยิ่งดู ยิ่งตื่น ยิ่งไม่ง่วง คนส่วนใหญ่คิดว่าเป็นเพราะขาดวินัย แต่จริงๆ แล้วมีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ ที่ทำให้สมองของเราหยุดไม่ได้ค่ะ แม้ว่าหลายคนจะเปิด Night Mode หรือโหมดมืดให้จอโทรศัพท์มืดลงแล้ว คิดว่าปลอดภัย แต่รู้ไหมคะว่าอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรเท่าที่คิด เพราะตัวการที่รบกวนการนอนจริง ๆ ไม่ใช่แค่แสงสีฟ้า แต่มีอีกสิ่งหนึ่งที่ซ่อนอยู่ในมือถือที่หลายคนไม่รู้ค่ะ วันนี้นุ่นและลุงหมอมาโกโตะทานากะ จะมาเปิดเผยว่าทำไมแค่เปิด Night Mode ไม่พอ แล้วจะบอกวิธีใช้มือถือแบบฉลาดที่ผู้สูงอายุใช้ได้จริง โดยไม่ต้องเลิกดูข้อความลูกหลาน แต่สมองจะได้พักอย่างแท้จริง ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะลุงหมอ นุ่นเชื่อว่าคนฟังหลายคนคงกำลังนึกถึงตัวเองอยู่ พอขึ้นเตียงบอกตัวเองว่าจะนอน แต่มือก็ยังหยิบมือถือขึ้นมาอยู่ดี แล้วก็วางไม่ลงสักทีทำไมถึงเป็นแบบนี้กันแน่คะ
สวัสดีครับคุณนุ่น และสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับคำถามนี้ดีมากครับคุณนุ่น และผมอยากให้คนฟังรู้ว่า นี่ไม่ใช่เพราะคุณขาดวินัย หรือเพราะคุณไม่รู้จักดูแลตัวเอง แต่มันมีเหตุผลทางจิตวิทยาที่ลึกกว่านั้น ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ สมองของเรามีระบบรางวัลที่ทำงานผ่านสารเคมีที่เรียกว่าโดพามีน เวลาที่เราเห็นแจ้งเตือนใหม่ เห็นข้อความจากลูกหลาน หรือเห็นภาพในกลุ่มครอบครัว สมองจะปล่อยโดพามีนออกมาเล็กน้อยทำให้เรารู้สึกดี รู้สึกอยากรู้ อยากเห็น แล้วก็อยากดูต่อ การศึกษาพบว่าทุกครั้งที่เราได้รับข้อมูลใหม่ สมองจะปล่อยโดพามีนเหมือนได้รางวัลเล็กๆทำให้เราติดใจ อยากเลื่อนดูต่อไปเรื่อยๆ แล้วที่สำคัญคือสำหรับผู้สูงอายุ มือถือไม่ใช่เครื่องมือสื่อสาร แต่มันคือสะพานเชื่อมกับคนที่เรารัก โดยเฉพาะเมื่อลูกหลานไม่ได้อยู่ใกล้ การได้เห็นรูปภาพ ได้อ่านข้อความ มันทำให้เรารู้สึกใกล้ชิดพวกเขา รู้สึกว่าเรายังเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว นี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงวางยาก เพราะมันไม่ได้เป็นแค่นิสัย แต่มันตอบสนองความต้องการทางอารมณ์ของเรานั่นเองครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือทุกครั้งที่เราเห็นแจ้งเตือน สมองก็ให้รางวัลเล็กๆ เหมือนได้ของขวัญ เราเลยอยากเปิดดูต่อ แล้วสำหรับคนสูงอายุมันยิ่งยาก เพราะมือถือคือช่องทางเดียวที่จะรู้สึกใกล้ชิดลูกหลานใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ และยังมีอีกสิ่งหนึ่ง คือความกลัวที่จะพลาดอะไรบางอย่าง หรือที่เรียกกันว่า FOMO ย่อมาจาก Fear of Missing Out โดยเฉพาะในกลุ่มครอบครัว ถ้าเราไม่ได้อ่านข้อความทันที เราอาจจะพลาดข่าวสำคัญ พลาดการนัดหมาย หรือพลาดช่วงเวลาที่ลูกหลานต้องการเรา ความกลัวนี้ทำให้เรารู้สึกว่าต้องเช็คมือถือตลอดเวลา แม้ว่าจะเวลานอนแล้วก็ตาม แล้วยิ่งเป็นคนสูงอายุที่อาจจะรู้สึกเหงา หรือรู้สึกว่าไม่ได้เป็นศูนย์กลางของครอบครัวเหมือนเมื่อก่อน มือถือกลายเป็นเหมือนหน้าต่าง ที่ทำให้เรารู้สึกว่ายังมีคนสนใจเรา ยังมีคนคิดถึงเรา วางมือถือลงก่อนนอน มันเหมือนกับปิดหน้าต่างบานนั้นชั่วคราว ซึ่งบางคนรู้สึกว่ายาก
นี่ฟังแล้วนุ่นเข้าใจความรู้สึกของผู้สูงอายุมากขึ้นเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องนิสัย แต่มันเกี่ยวกับความต้องการที่จะเชื่อมต่อ ที่จะไม่รู้สึกโดดเดี่ยว และที่จะไม่พลาดสิ่งสำคัญ แล้วถ้าเป็นแบบนี้เราจะแก้ยังไงคะ ถ้าแค่บอกตัวเองว่าอย่าดูมือถือก่อนนอน คงไม่ได้ผลใช่ไหมคะ
ใช่ครับ การแก้ปัญหานี้ต้องเข้าใจก่อนว่าเราไม่ได้ต่อสู้กับนิสัยเดียว แต่เราต่อสู้กับความต้องการทางอารมณ์ ระบบรางวัลในสมอง และความกลัวที่จะพลาด ถ้าเราเข้าใจสิ่งเหล่านี้ เราจะหาวิธีที่ใช่ได้ แทนที่จะบังคับตัวเองด้วยความตั้งใจเพียงอย่างเดียว ซึ่งมักจะไม่ได้ผล แต่ก่อนที่เราจะไปถึงวิธีแก้ คุณนุ่นคงอยากรู้ใช่ไหมครับว่า นอกเหนือจากเรื่องจิตวิทยาแล้ว ยังมีอะไรอีกที่ทำให้เราหลับยาก แม้ว่าเราเปิด Night Mode ให้จอมืด หรือปิดแจ้งเตือนไว้แล้ว
อยากรู้มากเลยค่ะลุงหมอ เพราะหลายคนคิดว่าเปิดโหมดมืดแล้วก็ปลอดภัย แต่ลุงหมอบอกว่าไม่พอ แล้วทำไมล่ะคะ และสำหรับคุณผู้ฟังที่สงสัยเหมือนกัน อย่าลืมกดไลค์แชร์ให้คนที่คุณรัก โดยเฉพาะพ่อแม่ผู้สูงวัยที่อาจจะกำลังมีปัญหานอนไม่หลับ ได้เรียนรู้ไปด้วยกัน ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องแสงกับสมองกันต่อค่ะ
เรื่องการเปิด Night Mode หรือโหมดมืดในโทรศัพท์นี่น่าสนใจมากครับคุณนุ่น หลายคนคิดว่าเปิดแล้วก็ปลอดภัย หน้าจอสีส้มๆ แบบนี้ไม่รบกวนการนอนแล้ว แต่ความจริงมันไม่ง่ายขนาดนั้น ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ Night Mode หรือโหมดกลางคืน หรือบางยี่ห้อโทรศัพท์เรียกโหมดมืด มันทำงานโดยการปรับสีหน้าจอให้อบอุ่นขึ้น ลดแสงสีฟ้าลง การศึกษาพบว่ามันสามารถลดการกดเมลาโทนินได้มากถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ในโหมดที่อบอุ่นที่สุด เมลาโทนินคือฮอร์โมนที่ทำให้เราง่วงนอน แต่ปัญหาคือแสงสีฟ้าเป็นแค่ตัวการตัวหนึ่งไม่ใช่ตัวเดียวนะครับ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่แสงอย่างเดียว แต่อยู่ที่สิ่งที่เราทำกับมือถือนั่นเอง
หมายความว่าถึงแม้เราจะลดแสงสีฟ้าแล้ว แต่ถ้าเรายังเล่นมือถืออยู่ มันก็ยังรบกวนการนอนอยู่ดีใช่ไหมคะ แล้วอะไรล่ะคะที่รบกวนจริง ๆ
นั่นแหละครับ ตัวการที่ สอง คือสิ่งที่เราเรียกว่า psychological arousal หรือการกระตุ้นทางจิตใจ เมื่อเราเปิดดูข่าว โดยเฉพาะข่าวร้ายๆ หรือเปิดดูกลุ่มครอบครัวที่กำลังคุยกันเรื่องไม่สบายใจ หรือเล่นเกมกับหลาน สมองของเราจะถูกกระตุ้นให้ตื่นตัว ทำงานคิดวิเคราะห์ มีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง การศึกษาพบว่าเนื้อหาที่เรามีส่วนร่วมทางอารมณ์ เช่น โซเชียลมีเดีย ข่าว หรือการสื่อสารกับคนอื่น จะกระตุ้นสมองให้อยู่ในโหมดเตรียมพร้อม แม้ว่าร่างกายจะเหนื่อย แต่สมองยังไม่พร้อมจะปล่อยวาง นี่คือเหตุผลที่ทำไมหลายคนนอนไม่หลับ แม้จะเหนื่อยมาก แล้วสำหรับผู้สูงอายุโดยเฉพาะยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมาก คือชีวนาฬิกาในร่างกาย หรือที่เรียกว่า circadian rhythm เมื่ออายุมากขึ้น โดยเฉพาะหลังอายุ หกสิบ ปี ชีวนาฬิกาของเราจะเปลี่ยนไป กลายเป็นแบบเลื่อนเร็วขึ้น ทำให้ผู้สูงอายุส่วนใหญ่ต้องการนอนแต่หัวค่ำประมาณหนึ่งทุ่มสองทุ่ม และระบบนี้มีความละเอียดอ่อนมากขึ้น
อ๋อ หมายความว่าผู้สูงอายุมีช่วงเวลาที่เหมาะจะนอนเฉพาะ ถ้าพลาดช่วงนั้นไปก็จะนอนยากขึ้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เหมือนรถไฟที่มีเวลาออกแน่นอน ถ้าเราพลาดขบวน เราก็ต้องรอขบวนถัดไป ร่างกายของผู้สูงอายุก็เหมือนกัน มีช่วงเวลาที่ร่างกายพร้อมจะนอน ถ้าช่วงนั้นเราเปิดมือถือ แสงและเนื้อหาจะหลอกสมองให้คิดว่ายังไม่ถึงเวลา พอพลาดจังหวะไป ร่างกายก็ต้องรอจนกว่าจะง่วงอีกรอบ ซึ่งอาจจะเป็นชั่วโมงต่อมา และที่สำคัญ ตาของผู้สูงอายุมีความไวต่อแสงน้อยลง ทำให้ต้องการแสงจ้าขึ้นตอนกลางวัน แต่กลับไวต่อการถูกรบกวนมากขึ้นตอนกลางคืน เลยต้องระวังเป็นพิเศษครับ
อ๋อ ก็คือ Night Mode ช่วยได้แค่เรื่องแสงสีฟ้า แต่ถ้าเรายังดูเนื้อหาที่กระตุ้นอารมณ์ สมองก็ยังตื่นอยู่ดี แถมผู้สูงอายุยิ่งต้องระวังเป็นพิเศษ เพราะชีวนาฬิกาละเอียดอ่อนกว่า แล้วถ้าเป็นแบบนี้เราต้องดูแลอะไรบ้างคะ
สิ่งที่เราต้องดูแลมี สาม อย่างครับ ผมเรียกว่าสามเหลี่ยมการนอน ถ้าดูแลครบทั้ง สาม ด้าน สมองจะยอมปล่อยวางได้ง่ายขึ้นมาก ด้านแรกคือแสง ไม่ใช่แค่เปิด Night Mode แต่ต้องทำหลายอย่างด้วยกัน ลดความสว่างหน้าจอให้ต่ำสุดที่อ่านได้ ถือมือถือห่างจากหน้าอย่างน้อย สี่สิบ เซนติเมตร ยิ่งใกล้ยิ่งกระทบมาก และที่สำคัญไม่ใช่แค่แสงจากมือถือ แต่ห้องนอนต้องมืดด้วย เพราะแสงสว่างจากที่ไหนก็ตาม จะส่งสัญญาณไปที่สมองว่ายังไม่ใช่เวลานอน ด้านที่สองคือเนื้อหา นี่คือสิ่งที่หลายคนมองข้าม สิ่งที่เราดูมีผลมากกว่าที่คิด ข่าวร้าย เช่น อุบัติเหตุ อาชญากรรม โรคระบาด เศรษฐกิจ การเมือง จะทำให้สมองเข้าสู่โหมดเตรียมพร้อมรับมือ กลุ่มครอบครัวที่กำลังมีเรื่องไม่สบายใจ หรือลูกหลานทะเลาะกัน จะทำให้เรากังวล เกมที่ต้องคิดหรือแข่งขัน จะทำให้สมองตื่นตัว การศึกษาพบว่าเนื้อหาที่มีอารมณ์รุนแรง ไม่ว่าจะเศร้า โกรธหรือตื่นเต้น จะกระตุ้นสมองให้ปล่อยฮอร์โมนความเครียดทำให้หลับยากขึ้น ถึงแม้เราจะปิดมือถือไปแล้ว สมองก็ยังคิดต่ออยู่นั่นเองครับ
แล้วถ้าเป็นข่าวดีล่ะคะ เช่น ลูกส่งรูปหลานมาให้ดู หรือเห็นคลิปตลกๆ นี่โอเคไหมคะ
คำถามน่าสนใจครับ ข่าวดีก็ยังกระตุ้นสมองนะครับ แต่น้อยกว่า เพราะมันทำให้เรารู้สึกอบอุ่น มีความสุข แต่ถ้ามันทำให้เราตื่นเต้นมาก อยากแชร์ต่อ อยากคอมเมนต์ นั่นก็หมายความว่าสมองยังทำงานอยู่ ยังไม่พร้อมจะปล่อยวาง ผมแนะนำว่าก่อนนอนหนึ่งชั่วโมง ให้เลือกดูเนื้อหาที่เป็นกลาง ไม่กระตุ้นอารมณ์มาก เช่น พยากรณ์อากาศ ข่าวเบาๆ หรือเพลงเบาๆ ถ้าอยากดูข้อความลูกหลาน ให้แค่อ่าน ไม่ต้องรีบตอบทันที เก็บไว้ตอบตอนเช้า ลูกก็จะเข้าใจ
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วด้านที่ สาม คืออะไรคะลุงหมอ
ด้านที่ สาม คืออารมณ์ของตัวเราเอง นี่คือสิ่งที่ลึกที่สุด บางคนเปิดมือถือไม่ใช่เพราะอยากรู้ข่าว แต่เพราะรู้สึกเหงา รู้สึกวิตกกังวล หรือกลัวว่าจะนอนไม่หลับ ยิ่งพยายามบังคับตัวเองให้นอน ยิ่งนอนไม่หลับ เลยหยิบมือถือขึ้นมาเพื่อหนีความคิด นี่คือวงจรที่อันตราย มือถือกลายเป็นเครื่องมือหนีความรู้สึกไม่สบายใจ แต่จริงๆ แล้วมันทำให้ปัญหาแย่ลง เพราะยิ่งดู ยิ่งตื่น ยิ่งนอนไม่หลับ พอรุ่งเช้าก็เหนื่อย วิตกกังวลมากขึ้น แล้วคืนต่อมาก็เปิดมือถืออีก การแก้ปัญหาตรงนี้ไม่ใช่แค่เลิกเปิดมือถือ แต่ต้องจัดการกับความรู้สึกที่แท้จริง อาจจะต้องหาวิธีผ่อนคลาย เช่น หายใจลึกๆ อ่านหนังสือ หรือคุยกับเพื่อนที่เราไว้ใจ
ตอนนี้เห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ สามเหลี่ยมที่ลุงหมอบอก คือแสงที่ต้องดูแลทั้งความสว่าง ระยะห่างของระดับสายตา และห้องนอนต้องมืด เนื้อหาที่ต้องเลือกให้เป็นกลาง ไม่กระตุ้นอารมณ์ และอารมณ์ของตัวเราที่ต้องเข้าใจว่าทำไมถึงหยิบมือถือขึ้นมา นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมแค่เปิด Night Mode มันไม่พอ เพราะเราต้องดูแลทั้ง สาม ด้านพร้อมกันใช่ไหมคะลุงหมอ
ถูกต้องมากครับคุณนุ่น และที่สำคัญสำหรับผู้สูงอายุ สาม ด้านนี้ยิ่งต้องใส่ใจมากขึ้น เพราะชีวนาฬิกาในร่างกายละเอียดอ่อนกว่า แล้วคำถามต่อไปคือ เราจะเริ่มต้นทำยังไงดี คุณนุ่นครับ สิ่งที่ผมจะบอกต่อไปนี้เป็นวิธีที่ผมแนะนำนะครับ นั่นคือ เราไม่บังคับให้เลิกใช้มือถือ แต่เราจะสร้างพิธีกรรมก่อนนอน ที่ทำให้สมองรู้ว่าถึงเวลาปล่อยวางแล้ว ผมมี สาม ขั้นตอนง่ายๆ ที่ทุกคนทำได้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง เลือกเวลา
ถ้าทำได้ให้หยุดใช้มือถือ หนึ่ง ชั่วโมงก่อนนอน แต่ถ้ายากเริ่มจาก สามสิบ นาทีก็ได้ สิ่งสำคัญคือตั้งเวลาเตือนเอาไว้ พอถึงเวลาก็วางมือถือ ไม่ต้องปิดเครื่องนะครับ เพื่อสถานการณ์ฉุกเฉิน แค่คว่ำหน้าจอลงเพื่อไม่เห็นแจ้งเตือนก็พอแล้ว แต่ถ้าจำเป็นต้องใช้จริงๆ เช่น รอข่าวจากลูก ให้ตั้งเวลาไว้ว่าจะเช็คเมื่อไหร่ เช่น สามทุ่มครั้งสุดท้าย หลังจากนั้นไม่แตะอีก วิธีนี้ทำให้เรามีการควบคุม แทนที่จะเป็นมือถือควบคุมเรา
แล้วถ้าในช่วง สามสิบ นาทีหรือ หนึ่ง ชั่วโมงนั้น เราจะทำอะไรดีคะ เพราะบางคนอาจจะรู้สึกเบื่อ หรือไม่รู้จะทำอะไร
นั่นแหละครับ นี่คือขั้นตอนที่สอง การเปลี่ยนเนื้อหา อาจจะหาหนังสืออ่านสักเล่ม นั่งสมาธิ สวดมนต์ หรือถ้ายังต้องใช้มือถืออยู่ ให้เลือกเนื้อหาที่ผ่อนคลายไม่กระตุ้น ตัวอย่างเช่น ดูพยากรณ์อากาศพรุ่งนี้ ฟังเพลงเบาๆที่ชอบ อ่านบทความเรื่องธรรมชาติ หรือดูรูปภาพทิวทัศน์สวยๆ หลีกเลี่ยงข่าวสด ข่าวอาชญากรรม หรือกลุ่มแชทที่กำลังมีดราม่าสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการดูข้อความลูกหลาน ผมแนะนำว่าให้เปิดดูได้ แต่ไม่ต้องตอบทันที ถ้าไม่ใช่เรื่องเร่งด่วน เก็บไว้ตอบตอนเช้า ลูกอาจจะเข้าใจครับ และที่สำคัญ การไม่ตอบทันที จะทำให้สมองไม่ถูกกระตุ้นให้เข้าสู่โหมดสนทนา
นี่เป็นวิธีที่ดีมากเลยค่ะ ไม่ต้องตัดขาดแต่เปลี่ยนวิธีใช้ แล้วขั้นตอนสุดท้ายคืออะไรคะลุงหมอ
ขั้นตอนที่ สาม จัดสภาพแวดล้อมครับ นี่คือขั้นตอนที่หลายคนมองข้ามนะครับ ก่อนนอน สามสิบ นาที ให้ลดความสว่างหน้าจอลงต่ำสุดที่อ่านได้ ถือมือถือให้ห่างจากหน้าอย่างน้อยแขนเหยียดประมาณ สี่สิบ เซนติเมตร ยิ่งใกล้ยิ่งกระทบมาก แล้วที่สำคัญมาก ห้องนอนต้องมืด ปิดไฟทุกดวง ถ้าต้องการไฟส่องสว่าง ให้ใช้ไฟสีส้มหรือสีแดงที่หรี่มากๆ อย่าใช้ไฟสีขาวหรือไฟ แอล อี ดี สว่างจ้า และสุดท้ายตั้งเวลาเตือนสำหรับตัวเองว่าอีก สิบห้า นาทีจะวางมือถือ พอถึงเวลาให้วางลง เอาไว้ที่โต๊ะหัวเตียง หรือจะเอาไว้นอกห้องนอนก็ได้ เพื่อไม่ให้ล่อใจหยิบกลับมา
สาม ขั้นตอนที่ลุงหมอบอกฟังแล้วทำได้จริงเลยนะคะ ไม่ได้บังคับให้เลิกใช้ทันที แต่ค่อยๆ ปรับ เปลี่ยนวิธี และสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการนอน แล้วใช้เวลานานไหมคะกว่าจะเห็นผล
ถ้าทำจริงจัง ภายในหนึ่งสัปดาห์ คุณจะรู้สึกได้ว่านอนหลับง่ายขึ้น หลับลึกขึ้น ตื่นมารู้สึกสดชื่นขึ้น แต่สิ่งสำคัญคือต้องทำสม่ำเสมอให้กลายเป็นนิสัย จำไว้ว่าเราไม่ได้ต่อสู้กับมือถือ แต่เราสร้างความสัมพันธ์ใหม่กับมันที่ให้เราควบคุมได้ แทนที่จะถูกควบคุมครับ
ขอบคุณลุงหมอมากค่ะ ที่มาแชร์ความรู้อันล้ำค่า เรื่องการใช้มือถืออย่างฉลาด วันนี้นุ่นเองก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่เยอะมาก โดยเฉพาะเรื่องที่ว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่มือถือ แต่อยู่ที่วิธีที่เราใช้ และที่สำคัญคือ เราไม่ต้องเลิกใช้ทั้งหมด แค่เปลี่ยนวิธีสมองก็จะยอมพักได้แล้ว ขอบคุณที่ทำให้ทุกคนเข้าใจว่าเราควบคุมมันได้ค่ะ สำหรับทุกคนที่ฟังมาถึงตรงนี้ นุ่นอยากให้จำไว้ว่า การนอนไม่หลับหลังดูมือถือ ไม่ใช่เพราะเราขาดวินัย แต่เพราะมี สาม สิ่งที่รบกวน คือแสง เนื้อหา และอารมณ์ของเราเอง และที่ลุงหมอแนะนำคือ สาม วิธีง่ายๆ เลือกเวลา เปลี่ยนเนื้อหา และจัดสภาพแวดล้อม ทำแค่นี้ภายในหนึ่งสัปดาห์ คุณจะรู้สึกได้ว่านอนดีขึ้น และนี่คือสิ่งที่ทุกคนเริ่มทำได้ตั้งแต่คืนนี้เลยค่ะ คืนนี้เองลองเริ่มจากหนึ่งขั้นตอน ตั้งเวลาเตือนก่อนนอน สามสิบ นาที วางมือถือ แล้วสังเกตตัวเองว่ารู้สึกต่างจากเดิมไหม ถ้าเนื้อหานี้มีประโยชน์ กดไลค์ แชร์ให้คนที่คุณรัก และกดติดตาม สูงวัยใกล้หมอ เพื่อไม่พลาดเคล็ดลับดูแลสุขภาพดีๆ แบบนี้อีก ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ